สวัสดีนะคะ ชื่อ BB อายุ 26 ย่าง 27 ค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการติดพนันเนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะติดการพนัน คือเราเห็นน้องคนนึงเล่นเกมยิงปลา เราเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว ก็เลยอยากเล่นเกม ก็เลยบอกน้องสมัครให้พี่หน่อย พี่อยากเล่นเกมยิงปลา พอน้องสมัครเสร็จเราก็เติมเข้าไปเลยค่ะ100 บาท เพื่อที่จะไปยิงปลา ตาละ50 ตังค์หรือยังไงนี่แหละค่ะ ก็ยิงยิงไปมันก็สนุกเนาะภาพมันสวย แล้วสรุปเสียค่ะ100 บาท พอวันต่อมา เราก็ เติมเงินเข้าไปอีก200แต่เราไม่เล่นเกมยิงปลานะคะ เราไปเล่นน้ำเต้าปูปลา เราเล่นกัน4 คน ก็ผัดกันลงผัดกันได้ผัดกันเสียอยู่งั้นแหละค่ะ ประมาณติดอยู่ประมาณ3 วัน เราก็กดไปเรื่อยๆ กดเล่นไปเล่นมาสรุปแล้ว เราไปเจอบาคาร่า เราก็เลยเข้าไปเลยค่ะ เติมเงิน200เพื่อที่จะไปเล่นบาคาร่าเนาะ แรกๆก็ ตาละ20 บาท ก็เล่น3 คนเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ตาละ20 บาทลงไปโอเคได้อ่ะพอฉันได้ พอบีได้นะ200บีก็เลยหยุดน้องก็เล่นต่อ น้องบางคนก็เสียบางคนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เล่นอยู่อย่างนั้นประมาณ2 อาทิตย์ เราเปลี่ยนไปกะกลางคืน อยู่กะกลางคืนเราแต่ว่าเราจะเล่นเป็นเวลาคือ 02:40เป็นเวลาที่เราเบรก เราก็ไปเล่นประมาณ20 นาที เติม3 คนเนี่ยเติมเงินเข้าไปเลยค่ะ300ก็หารกัน3 คนคนละ100เล่นไปเล่นมาพอบีได้200 300บีก็พอก็ให้น้องเล่น ก็เล่นวนไปอยู่งั้นแหละค่ะแต่ว่าได้ทุกวัน2 อาทิตย์ ประมาณ2 อาทิตย์ก็ได้วันละ200 300 500บางทีไม่เกินนั้น พอทีนี้เราย้ายกะขึ้นกะมาอยู่กะเช้า ก็เลยแบบหลอยไงคะหลอยไปเล่นคนเดียว วันนั้นเล่นไปครั้งแรกเลยที่เสียหนักๆเสียประมาณ 1,500 พอเล่นตาแล้วบางทีก็20 50บางทีก็100อย่างเงี้ยเราก็ทบทบทบไป ครั้งแรกเลยเสีย 1,500 พอมาวันที่2เสียอีกจ้า 2,500เล่นเริ่มเล่นหนักแล้วนะคะ อันนี้พอวันที่3เนาะเราก็เติมกลับไปอีกเลยจ้า เติมไปประมาณ 1,000แล้วเราเล่นได้คืนตรงนั้นที่เราเสียไป 3,500ใช่ไหมประมาณ 3,500 เราก็ได้คืนตรงนั้นมาเราก็ได้กำไรมา1,000 กว่าบาททีนี้ชะล่าใจไงคะได้เยอะ อยากได้อีก วันรุ่งขึ้นเราก็เติมเข้าไปเลยจ้ะ500ก็เล่นได้อีกเล่นได้1,000 2,000วนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วทีนี้มาถึงที่จะเล่นหนักเริ่มหนักขึ้นแล้วนะจากแบบ100เป็นพันจากพันทีนี้เป็นหมื่นจ้ะวันนั้นครั้งแรกที่เติมเข้าไปเสีย15,000เติมเติมเติมแบบว่าหมดแล้วเราก็เติมเติมที่ 3,000 5,000 3,000 5,000อย่างเงี้ยเติมจนแบบ15,000วันนั้นจะทำงานไม่ได้ ยืนเอ๋อเลยค่ะทำงานไม่ได้ เราก็เลยหยุดแค่15,000เนาะเราก็ตกใจ พอผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมง เราเล่นอีกเราเติมไปอีก5,000เราก็ตั้งใจเล่นค่อยๆเล่น เล่นไปเล่นมาโอเคเราได้คืนจ้า15,000 15,000เราได้คืนเนาะ แล้วทีนี้เราก็เล่นไปอีกเรายังไม่ถอนนะ15,000แล้วเราก็เล่นได้อีกพอได้กำไร น่าจะวันนั้นได้กำไรมา3,000เราก็ถอน อันนี้คือครั้งแรกที่ว่าเล่นเป็นหมื่น และทีนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆจนน่าจะประมาณ กุมภาประมาณเดือนกุมภานะคะเล่นถึงเดือนกุมภาแล้ว พอครั้งที่สองเราก็เติมเลยค่ะครั้งแรกเราเติมก็เข้าไป5,000เราก็ได้คืนกลับมาได้กำไรมาประมาณ 6-7 พันอยู่อย่างนั้นนะคะประมาณ อุ้ยเยอะอยู่นะ เกือบแบบเป็น10 วันเลยนะคะรวมๆแล้วอ่ะช่วงนั้นอ่ะได้เยอะ แล้วพอนี้ครั้งที่สองที่จะเสียหนักๆ30,000เล่นจ้ะเล่นจนถึงเล่นได้30,000แต่ว่าวันนั้นเริ่มเล่นประมาณ บ่าย 2:40เราก็เล่นประมาณ20 นาทีนี่เราเสียเงิน30,000เราก็ยังไม่ยอมนะคะ พอ5 โมงเราจะเบรกอีก20 นาที5 โมงถึง5 โมง 20เราจะเบรก20 นาทีเราก็เติมเข้าไปอีกจ้ะ5,000สรุป เราได้คืนนะ30,000เราได้คืนโอเคอันนี้คือครั้งที่สองที่เสีย30,000แล้วพอวันต่อมา ก็เล่นอีกจ้ะ เสียอีก40,000แล้วก็ตามคืน ได้ แล้วก็ได้กำไรมาน่าจะประมาณ10,000 กว่าบาท เราก็ย่ามใจ เราก็เล่นไปเรื่อยๆสรุปแล้วตอนนั้นที่ว่าเริ่มเสีย40,000แต่ว่าได้คืนนั้นได้เงินมาประมาณ 6-7 หมื่นแล้วนะอันนี้คือกำไรได้ 6-7 หมื่น แล้วพอ มาถึง น่าจะวันนั้นไม่แน่ใจนะว่าเขาถือหรือเปล่าวันโกนหรือวันพระอย่างเงี้ย เราก็เล่นวันพระเนาะเราก็ เล่นหมดไปจ้า60,000 เริ่มแรกเสีย 5,000 เราไม่ยอมเราเติมไปอีก 5,000 สรุปเป็นเสีย 10,000 ทีนี้ไม่ยอมจ้ะอยากได้เงินหมื่นคืนเติมไปอีก 10,000 เอาหมด2ตาจ้ะลงตาละ 5,000 ยังไงทำงานวันละ500แต่ลงบาคาร่าตาละ 5,000 โอเคหมื่นนั้นหมด2ตาหมด ไป 20,000 แล้วนะจ๊ะ รอบ2เติมไป 20,000 จ้ะ หมด4ตาหมดจ้า เป็น 40,000 นะคะ ทีนี้เราก็ปล่อย ไปก่อน5 โมงเราเล่นอีก5 โมงเราเติมไปอีก 20,000 เท่ากับวันนั้นเป็น 60,000 เราลงทุนแล้วนะ 60,000 แล้วเราก็เล่นเล่นเล่นตาละ 5,000 3,000 5,000 3,000 เหมือนเดิม จนวันนั้นเราได้คืนจ้ะ 60,000 พอเราได้คืน 60,000 แต่ว่าเว็บให้ถอนครั้งละ 50,000 เราก็ถอนกลับมา 50,000 แต่เว็บมันมีปัญหามากตอนที่เราถอนอะ มันจะเริ่มโกงเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ไม่ได้เอะใจหรอก แต่เขาบอกว่าให้หยุดเล่น แต่เราก็ยังไม่ยอมไงเพราะว่าเราได้เงินเยอะ เราหาตรงไหนไม่ได้แล้วเราก็ ย่ามใจเราได้ โอเค 60,000 ที่เราเสียไปเราลงทุน 60,000 นี่คือเราได้คืน สรุปแล้วเราได้มาครั้งแรกที่ได้มันมา รวมๆแล้วเรายังไม่เคยเสียแบบจริงจัง ได้มาประมาณ 140,000 เราก็โอนให้แม่ไปซื้อทองซื้ออะไร ประมาณ 140,000 พอมา วันที่น่าจะประมาณเล่นถึง23 กุมภา วันที่23 กุมภาจ้ะ เราก่อนหน้านั้นเราเสียแล้วเนาะ 60,000 พอมาวันอีกวันหนึ่ง เราก็เสียเหมือนเดิม 60,000 วันเดียวนะก่อนที่จะถึงวันที่23 กุมภาวันที่22ก่อนเราเล่น เสีย 60,000 แต่ว่าคืนนั้น เป็นกะกลางคืนเราได้คืน 60,000 เราก็เลยบอกแม่ว่าแม่เมื่อคืนเนี้ย หนูเสียนะ 60,000 แต่ว่าตามกลับคืนได้ แม่ก็เลยบอกว่าเลิกเล่นเถอะ เพราะว่าเราได้มันมาเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไปเสีย ตามทุนเป็นไง 60,000 กว่าจะได้คืนแล้วถ้าเสียจะเป็นยังไง เราก็โอเครับปากว่าเราจะไม่เล่นแล้วนะ แต่ก็เปล่าจ้ะ คืนวันที่23เอาอีกเล่นอีก สรุปแล้วจากคืนนี้แหละพีคสุดเสียตังค์ ถามว่าเอาเงินจากไหนมาเล่นเนาะก็เราก็มีบัตร เงินสดเงินที่เราได้มาเราให้แม่หมดแต่เรามีบัตรเครดิตของกสิกร2ใบ แล้วก็ของ BK อีก1ใบเท่ากับรวมยอดแล้วก็ประมาณ 86,000 อันนี้เครดิตยอดเครดิตเรามี 86,000 แล้วคืนวันที่23เราก็เล่น เล่นเล่นเล่น เติม 5,000 หมดครั้งแรก 5,000 หมด ครั้งที่2เติมไปอีก 10,000 เล่น2ตาเหมือนเดิมจ้ะหมดตาละ 5,000 ครั้งที่3เติมน่าจะเติมไป 15,000 เท่ากับเท่าไหร่ละ 30,000 เติมไป 15,000 ก็หมด แต่ 15,000 นี้เล่นได้หลายตาอยู่ 2-3 พัน 2-3 พัน 5,000 อย่างเงี้ย ก็หมดเป็น 30,000 ก็คือวันนั้นก็เติมหมดหมื่นเติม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 สรุปแล้ววันนั้นหมดบัญชีมาดูเงินอ้าว เสียหมดจ้ะสติหลุดเลยจ้ะงานการทำไม่ได้เลยเพราะว่าอันนั้นคือครั้งแรก ร้องไห้กลับบ้านตี 5เลย เพราะว่ามันไม่ไหว ครั้งแรกเลยเสียมันเสียเยอะเนาะมันเสียจริงแล้วเหมือนแบบว่าเราชะล่าใจว่าทุกครั้งเราเสีย 60,000 เราได้คืน 60,000 เราได้คืนแต่ว่าครั้งนี้เราเสียจริง อ่ะก็เลยยอมเสีย ทำใจไม่ได้หรอกค่ะวันสองวันก็ไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่กินอะไรเลยเอาแต่นอนนอนอย่างเดียวแต่ว่าถามว่าลุกไปทำงานได้ไหมได้ ทำงานก็ไม่เต็มร้อยหรอกค่ะเพราะว่ามันกำลังคิดว่า ทำไมเราได้อยู่ดีๆแล้วเราทำไมจะต้องไปเสียตรงนั้นด้วยความโลภของเราด้วยแหละ เราอยากได้ เราเคยได้คืนแต่ว่าวันนั้นมันเสียอันนี้คือครั้งแรกที่เราเสียไป เท่ากับวันนั้นน่ะเราเสีย รวมเงินเก็บด้วยรวมเงินในบัตรด้วยทั้งหมดตอนนั้นเลยค่ะเสีย120,000วันเดียวเลยคืนเดียวเสีย120,000แบบเราก็ไม่ยอมไงทองในมือจากบัตรเครดิตเราหมดเราก็ทองไปขาย เพื่อที่มาเล่นขายมาได้ 20,000 30,000เราก็ เล่นเล่นหมดเลยไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ในบัญชีเลย จนว่าโทรหาแม่ว่าแม่หนูเสียหมดแล้วนะ แม่ก็บอกไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เอาของเขามาเนาะก็คืนเขาไปไม่เป็นไรแล้วก็อย่าไปเล่นอีกนะ กำไรก็ยังมีอยู่เท่ากับแบบฝากตังค์แม่ไว้เนาะ60,000ประมาณนั้นที่เหลือก็ไปซื้อทองซื้ออะไร แล้วก็ผ่านไปเหมือนเราทำใจไม่ได้อาทิตย์หนึ่ง เงินมันเคยอยู่ในมือเรามันเคยอยู่ในบัตร อ่ะ บัตรก็คือแบบหมดเกลี้ยงเราเป็นหนี้อันนี้คือครั้งแรกที่เราเป็นหนี้ เราก็เลยกลับไปเอาตังค์กับแม่มา60,000ที่ฝากไว้ เพื่อที่จะมาปิดบัตร2ใบ2ใบก็48,000อีกใบหนึ่ง38,000แต่ว่าได้จ่ายไปแค่12,000เพราะว่ามันมีแค่นั้น12,000อ่ะ แล้วก็ปล่อยไปจนเวลามาถึง มันผ่านไป เดือนหนึ่งเราไม่เล่นประมาณเดือนหนึ่งเพราะแม่บอกว่าอย่าไปเล่นอีกนะ เราก็จ้าไม่เล่นแล้ว พอผ่านไปเดือนนึงเหมือนเรานึกยังไงก็ไม่รู้แบบอยากได้คืนเนาะเพราะความที่อยากได้คืน เท่ากับเรามีเงินอยู่ในมือ 60,000 แต่ว่าเป็นเงินบัตร เราก็เล่น เล่นอ่ะแล้วก็เติมไป 5,000 อ่ะวันแรกเราก็ได้มา 5,000 อ่ะได้กำไรมา 5,000 จน วันที่2เราก็ได้มาประมาณ 10,000 เท่ากับเท่าไหร่ละ 15,000 แล้วก็ในบัตร BK มันอีก 12,000 ใช่ไหมเท่ากับเป็น 27,000 อ่ะ 27,000 เราก็เอาใส่บัตรไว้เราได้มาเราก็ใส่บัตรเพื่อปิดหนี้ แล้ววันที่3เราก็ได้มาอีก 5,000 5,000 เราก็ไปใส่บัตรอีก ก็เป็นเท่าไหร่ 32,000 แต่ความวันที่4ประมาณวันที่4ครั้งวันที่4จำไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าวันที่เท่าไหร่แต่ว่าครั้งที่4ที่เราเติมเข้าไป 5,000 เราไม่คิดว่าเราจะเสียแต่เราอยากได้ตังค์อีกแค่ 8,000 เพื่อที่จะปิดบัตรตัวนั้น ไม่ใช่ 8,000 สิ 6,000 เพื่อที่จะปิดบัตรตัวนั้นอ่ะเราก็เติมไปเลยจ้ะ 5,000 5,000 ก็หมด เพราะเล่น2ตาครั้งแรก 3,000 ครั้งที่2 2,000 เพื่อเราอยากได้เร็วเนาะเล่น 2-3 ตาเพราะว่าหนักเล่นนานกว่านั้นมันจะเสีย เราก็ไม่มีสูตรไม่มีอะไรค่ะเล่นเพียวๆอยากลงอะไรเราก็ลงเราคิดว่ามันออกอันนี้มันก็ออกอันนี้อย่างเงี้ย เราก็เลยลงไป แล้ววันนั้น ครั้ง 5,000 แรกก็ไม่เท่าไหร่จ้ะ เท่ากับเราได้กำไร 32,000 ใช่ไหมวันนั้นไม่ใช่กำไรสิรวมยอดบัตร BK เรามี 32,000 เราก็ถอนออกมา 32,000 เราก็เติม 10,000 20,000 หมด 10,000 20,000 หมด เราเหมือนเล่นด้วยความใจร้อนน่ะ 5,000 3,000 จนถึงเวลาที่แบบว่าเราเติมไปไม่รู้เติมไปเท่าไหร่แต่ว่ารู้ตัวอีกทีก็คือหมดบัญชี เลยเราก็เลยโทรไปหาแม่ว่าแม่ ขอยืมตังค์หน่อย 30,000 30,000 นะ อ่ะ เอามาต่อยอดหน่อย แม่ก็เลยโอนมาให้ 30,000 แม่ก็ไม่ได้ถามอะไรเพราะแม่มัวแต่ยุ่งขายของอ่ะ 30,000 สรุปแล้วจ้ะ เราก็เล่นเสียหมดทุกบัญชีทั้งบัญชี มี 60,000 แล้วกำไรที่เราได้มาอีกประมาณ 20,000 ใช่เราได้มาอีก 20,000 นะก็เป็น 80,000 แล้วก็เอากับแม่มาอีก 30,000 เท่ากับวันนั้น อีก 90,000 แล้วก็ไปยืมคนที่ทำงานเอาแหวนไปไว้กับเขาอีก 15,000 ก็เป็นเท่าไหร่ละ 150,000 วันนั้นก็หมดไปเป็นแสนเหมือนกันค่ะ อันนี้คือรอบสองที่เราเสียหมดเป็นแสนแสนเหมือนกันเงินในบัญชีไม่มีติดลบจากหมดเลยครั้งที่สองเหมือนกัน เราก็เหมือนจะจำร้องไห้โทรหาแม่ อันนี้คือครั้งที่สองโทรหาแม่ว่าแม่ช่วยหนูหน่อยหนูขายที่ให้อะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะเอาเงินมาปิดบัตร แม่บอกได้ ช่วยได้ แม่ช่วยแค่ 80,000 เอาไปปิดบัตรแค่นั้นอีก 6,000 ก็ออกเองแล้วกัน แล้วทีนี้อ่ะอย่าไปเล่นนะเราก็โอเคสัญญารอบนี้สัญญาว่า จะไม่เล่นอีกแล้ว สาบานว่าจะไม่เล่นอีกแล้วจะทำตัวเป็นเด็กดีโอเคพอถึงสิ้นเดือนเมษาตังออก โอเคแม่ก็โอนมาให้ 80,000 ปิดบัตร ไปแล้วเนาะเราก็ คิดแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้ากลุ่มเลิกพนันนะคะเลิกเนี่ย Stop Gaming เนี่ยเรายังไม่ได้เข้า อันนี้คือรอบสองเราเสียไปแสนกว่าบาทเนาะ เราก็ยังไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เหมือนเฟลไปเหมือนแบบว่ามันก็มีคนช่วยเนาะแม่ช่วยเราก็ยังไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าพอผ่านไป 2-3 วันเราก็คิดเฮ้ย ทำไมกูเป็นคนแบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องเอาตังค์ไปเสียทั้งที่ก็ได้มาอยู่แล้วแล้วทำไมต้องเอาไปเสียให้มันอีก แล้วเสียเป็นแสนค่ะ แล้วทำงานได้วันละ500กว่าบาทแต่เพราะว่าเหมือนเคยได้มาตลอดอย่างเงี้ยได้เคยจับเงินแสนเราก็ ลงทุนแบบหน้ามืดตามัวเลยจ้ะอารมณ์ตอนนั้นก็คือแบบ มีเท่าไหร่เงินในบัญชีก็คือใส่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 เราคิดว่าเราจะได้คืนเพราะว่าเราเคยได้คืนบ่อย โอเคอันนี้รอบสองจบเนาะ พอไปเราก็ผ่านเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปจน วันที่20 เมษาเราก็เริ่มเล่นอีกครั้งทั้งที่เราก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะสาบานกับแม่ไว้ว่าจะไม่เล่น แต่เราอยากได้คืนเราอยากได้เงินคืน อันนี้คือเสีย100,000นี่ก็คือเงินทุนแล้วแหละ กำไรคือหมดไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว ทีนี้ก็มา ถึงรอบสามนะคะ รอบสามเริ่มเล่นที่20ก็ได้กำไรมา 2,000 เลิกเราถอน เราเติมไปประมาณ 3,000 เราได้กำไรมา 2,000 เราเลิก พอวันที่2 วันที่2ที่21เนาะครั้งที่2ไม่ใช่วันที่2ครั้งที่2ที่เราเติมเข้าไปอีกอ่ะ 5,000 เราก็ได้กำไรมาอีกจ้า 8,000 รวมเป็น 10,000 แล้ว อ่ะ 10,000เราก็เฮ้ยดีใจได้ 10,000 แล้วเนาะ เดี๋ยวเราเล่นอีกสักหน่อยพอเป็นกำไรเพื่อจะแบบว่า โอนให้แม่สิ้นเดือน ว่าเรากำหนดผ่อนแม่เดือนละ 5,000 โอเคแม่บอกยอม อ่ะพอมาวันที่22เราได้อีกจ้า ได้อีก 12,000อ่ะ เราเติมไปประมาณ 5,000 เราได้อีก 12,000 เราก็เล่นอีก ได้เยอะอยู่นะ เท่ากับ จำไม่ได้ได้เท่าไหร่แต่ว่ารวมๆแล้วน่าจะประมาณ 22,000 22,000เรามีตังค์ในบัญชี 22,000 แล้วความที่เราอยากได้แหวนเราคืนเราก็เลย เอาไปถ่ายแหวนเราประมาณ 15,000 อันนี้คือไปถ่ายแหวนกลับมาเนาะแหวน2 สลึงเราไปจำกับที่โรงงานไว้ ถ่ายมา 15,000 เราก็เท่ากับในบัญชีเราเหลือ 7,000 เราก็เล่น อีกวันที่3เราก็เติมไป 5,000 แต่หมด เติม 5,000 แล้วหมด อ้าวเราเสียแล้วทำยังไงเราก็ไปกดบัตรมาบัตรกดเงินสดเราก็ถอนออกมา 24,000 แรก เราก็เติมเข้าไปอีก 10,000 อ้าว 10,000 เป็น 15,000 เนาะหมด 15,000 ก็หมดอีกจ้ะ แล้วเราก็เติมอีก ครั้งที่เท่าไหร่นะครั้งที่3อ่ะเราก็เติมอีก 15,000 เป็น 30,000 ก็หมด ทำไงดีวะเสีย 30,000 แล้ว เราเอาเงินบัตรมาแล้วเรียบร้อย เราก็ยังไม่ยอมนะใจเราสู้สู้มาก เราก็กดมาอีกบัตร BK กดมาอีกเราก็เติมอีก 10,000 ก็เท่ากับเป็น 40,000 อ่ะแต่ 40,000 นั้นคือทุนเรา 40,000 แต่หมื่นที่เติมไปสุดท้ายอ่ะ ได้คืน อ่ะได้คืนแล้วก็ได้กำไรมา น่าจะประมาณ 8,000 โอเค ก็เท่ากับเราถอนมา 48,000 โอเคเราก็ได้ แล้วรวมของเก่า รวมแล้วแล้วก็โอนตังไปจ่ายค่าบัตรเนาะจ่ายหนี้จ่ายอะไรเท่ากับเราได้กำไรมันมา 7,000 ของเก่าเราอ่ะ 7,000 เราบวก 8,000 ใหม่ ก็เป็น 15,000 ได้ 15,000 ค่ะ ก็ยังไม่เลิก พอมาวันที่24อ่ะวันนี้แหละจ้ะเกือบตายเนาะวันที่24เล่นอีก ก็เล่นอีกเท่ากับในบัตรมันมี3ใบเป็น 86,000 86,000แล้วก็เราได้กำไรมันมาจากมันอีก เท่าไหร่นะ 15,000 เราก็เติมไปสิจ้ะ 5,000 5,000 แรกเหมือนเดิมหมด อ่ะหมื่นที่2เติมหมด2ตามหมดจ้ะ หมดเหมือนเดิม เราก็ยังไม่ยอมแพ้เนาะ 15,000 ละ เติมไปอีก ก็เติมไปบางทีก็เติมหมื่น 20,000ก็เล่น3 4 5ตาหมดตาละ 5,000 3,000หมด จนว่าเราไปรู้ตัวอีกที มันคือแบบว่าเหมือนมีคนเรียก น้องๆนั่นแหละเรียกทำงาน เกือบหมดบัญชีจ้ะเกือบหมดทุกบัตรแต่ยังเหลือไว้1บัตร ก็เท่ากับอุ้ยวันนั้นก็น่าจะเสียเยอะอยู่นะ 38,000 62,000 70,000 กว่า 80,000 นี่แหละค่ะ อันนี้คือล่าสุดวันที่24 เมษา ที่เสีย 7-8 หมื่นนี่แหละค่ะ ก็คือ พอดีแบบเสียเราก็เฟลเราแบบ เหมือนแบบหายใจไม่ออกอ้วกอย่างเงี้ยมันเครียดเครียดมากเพราะว่าเหมือนรอบแรกเราก็ยังไม่จำรอบสองเป็นแสนเราก็ยังไม่จำ เราก็ซ้ำอีกรอบสามทีนี้รอบสามก็คือแบบ ไม่ไหวแล้วจ้ะ แบบมันเหนื่อยเนาะตามทุนตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเข้า YouTube แล้วก็ไปเจอช่องนี่แหละค่ะที่ว่าเราเข้ากลุ่มกันน่ะ Stop Gaming เนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปปรึกษากับแอด แอดก็ให้กำลังใจก็ช่วงนั้นเราก็ดีแต่ว่าโหย ยืนร้องไห้นะคะ ร้องไห้จนแบบ ร้องไห้มากๆโทรหาแม่จนแม่บอกว่า ไม่เป็นไรเสียแล้วก็เสียไปอะไรประมาณนี้ได้กำไร เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยว ยังไงอะทำใจไม่ได้เนาะ มันเสียเยอะเกินอะแล้วทีนี้ก็เข้ากลุ่มก็ได้ เลิกมาตั้งแต่ ไม่ได้เข้าเล่นตั้งแต่วันที่24จนถึงตอนนี้ค่ะก็ยังไม่ได้เข้าเล่นแต่ว่าก็พยายามอ่านในไลน์ในอะไรอย่างเงี้ยหากำลังใจเพราะเราอยู่คนเดียวด้วยมันไม่มีกำลังใจหรอก เราก็อ่านอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ไม่อยู่ใกล้เราเนาะแชทหาเงี้ยไม่กล้าแชทหาเพราะละอายใจ <laughs> พูดไปก็จะร้องไห้งั้น ก็ อยากฝากทุกคนนะคะ ว่าเลิกได้เลิกเนาะอย่าหลง กับมันมากเงินมันมาง่ายมันก็ไปง่ายเหมือนกัน ยิ่งเราเล่นไม่มีสติเงินในบัญชีก็หมดค่ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าประสบการณ์ใหม่แต่ว่าอันนี้แค่คร่าวๆเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ